สวัสดีครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเอ่อคำพูดที่เราใช้กันทุกวันเนี้ยมันส่งผลกระทบเยอะมากเลยนะ
ค่ะ ทั้งกับชีวิต ความสัมพันธ์
ใช่ครับ หรือแม้แต่บรรยากาศในที่ทำงานอะไรแบบนี้
อือหือ
บางทีคำง่ายๆ แค่ไม่กี่คำก็อาจจะพลิกสถานการณ์ได้เลยนะครับ จากร้ายเป็นดี หรือจากดีเป็นร้ายก็ได้เหมือนกัน
จริงค่ะ พลังของคำพูดนี่ไม่ธรรมดาเลย
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ มาสำรวจแนวคิดจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ชื่อ ten powerful phrases for positive people
สิบวลีทรงพลังสำหรับคนคิดบวก
ใช่ครับ แปลตรงตัวเลยของคุณ Rich DeVos ผู้ร่วมก่อตั้ง Amway
อ๋อ คุ้นชื่อเลยค่ะ
ครับ หลายคนน่าจะรู้จักดี แหล่งข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ บทสรุปภาษาไทย ที่เขาเจาะลึกความหมายของแต่ละวลีไว้
ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจาก Internet Archive ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอาไว้อ้างอิงรายละเอียดตัวหนังสืออีกที
โอเคค่ะ
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือไม่ใช่แค่อ่าน list นะ ว่ามีวลีอะไรบ้าง
อืม
แต่อยากจะมาแบบเอ่อสำรวจแก่นความคิดกันเลย ว่าทำไมทำไมคุณดีวอสถึงเชื่อว่าคำง่ายๆ พวกนี้มันทรงพลัง
มันทำงานยังไงกับใจคนเราเนาะ
ใช่ครับ แล้วเราจะเอาไปใช้จริงได้ยังไงให้ work ที่สุด
น่าสนใจมากค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องความคิดของคุณ Rich DeVos กันเลย
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากภาพรวมก่อนไหมครับ แนวคิดหลักๆ ของหนังสือเล่มนี้เลยก็คือความเชื่อที่ว่าคำพูดนี่แหละ
ค่ะ
คือเครื่องมือที่เอ่อทรงพลังที่สุดที่เรามีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เปลี่ยนสิ่งรอบตัวให้มันบวกขึ้นได้
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือคุณดิวอสไม่ได้มองแค่ว่าพูดอะไรก็ได้นะ แต่เน้นว่าต้องสื่อสารออกมาจากแบบเจตนาที่ดี
อ๋อ ต้องมีเจตนาด้วย
ค่ะ แล้วก็ความจริงใจมันไม่ใช่แค่เทคนิคการพูดผิวเผินแต่มันสะท้อนทัศนคติข้างในออกมาจริง
อืม
ๆ นั่นแหละที่ทำให้คำพูดมันมีพลัง
ฟังดูเหมือนเน้นที่แก่นมากกว่าเปลือกนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
งั้นเราลองมาเจาะทีละวลีเลยดีกว่า วลีแรกที่คุณดิวอสยกมาคือ I'm wrong
ฉันผิดเอง
อืม คำนี้ โห พูดง่ายแต่ทำยากนะครับสำหรับหลาย ๆ คน
จริงค่ะ ยากมาก
คุณดิวอสบอกว่า การยอมรับผิดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ความอ่อนแอด้วย แต่กลับเป็นเอ่อสัญญาณของความเข้มแข็ง ความรับผิดชอบ
อืม ความเป็นผู้นำ
ใช่ครับ เป็นผู้นำด้วยซ้ำเพราะมันทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วคนอื่นก็เคารพเรามากขึ้นด้วย
ในมุมจิตวิทยา การที่เรากล้าแสดงความเปราะบางแบบนี้ออกมาบ้างเนี่ย ผ่านการยอมรับผิด มันเหมือนทลายกำแพงอีโก้เลยนะคะ
อ๋อครับ
แล้วมันสร้างความไว้วางใจได้จริง ๆทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เออ เราก็คนธรรมดาเนอะ มีผิดพลาดได้
ไม่ได้ต้องเป๊ะตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ไม่ต้องพยายาม perfect ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับความสัมพันธ์ที่จริงใจ
แต่ก็น่าคิดนะครับว่า ถ้าเรายอมรับผิดบ่อยๆ หรือยอมรับในเรื่องที่เราไม่ได้ผิดจริง ๆ แค่เพื่อเลี่ยงปัญหาเนี่ย
อ่า
มันจะส่งผลเสียระยะยาวไหมครับ คนอาจจะมองว่าเราแบบขาดความมั่นใจไปเลยหรือเปล่า
ผิดมันควรจะเกิดเมื่อเราคิดแล้วว่า เออ เราผิดจริง ๆ นะ
อืม
แล้วก็ทำด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ยอมรับผิดแบบขอไปที หรือยอมในสิ่งที่เราไม่ผิดเพื่อเอาใจคนอื่น
ครับผม
เพราะแบบนั้นมันอาจจะทำลายความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความเคารพในตัวเองเราได้เหมือนกัน จุดสำคัญคือมันต้องตรงกันหมด ทั้งคำพูด การกระทำความรู้สึกข้างใน
เข้าใจแล้วครับ ต้องจริงใจและถูกจังหวะจริงๆ
ใช่ค่ะ
งั้นมาต่อวลีที่ สอง I'm sorry ขอโทษ
คำยอดฮิต
ใช่ครับ ใช้บ่อยแต่ก็อาจจะใช้ผิดความหมายกันบ่อยเหมือนกัน
อืม
คุณเดวอสเน้นเลยว่าคำขอโทษที่ออกมาจากใจจริงเนี่ย มันมีพลังเยียวยาความสัมพันธ์ได้ดีกว่าไปนั่งอธิบายแก้ตัวยาวๆเยอะเลย
ค่ะ
เขาบอกว่าการพูดขอโทษเร็วๆ จริงใจจริงใจตอนที่รู้ตัวว่าผิดไปแล้วเนี่ย คือเครื่องมือที่ดีที่สุดเลยนะ ในการรักษาเพื่อนรักษาความสัมพันธ์
หัวใจสำคัญก็ยังเป็นความจริงใจอีกแล้วค่ะ
อืม
คำขอโทษที่ไม่ได้รู้สึกผิดจริง ๆ มันก็แค่ลมปาก
อืม
แต่ถ้ามันออกมาจากความสำนึกผิดจริง ๆ อยากจะแก้สถานการณ์
ครับ
มันซ่อมความรู้สึกที่เราได้ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเราให้ค่าความสัมพันธ์นั้นมากกว่าอีโก้ตัวเอง
แต่บางทีแค่พูดขอโทษ มันอาจจะไม่พอหรือเปล่าครับ โดยเฉพาะถ้าเรื่องมันแรงๆหน่อย
อืม ใช่ค่ะ
มันอาจจะต้องมีอย่างอื่นตามมาด้วยไหมครับ การแสดงความรับผิดชอบอะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ คำขอโทษเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ดีนะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
ในหลาย ๆ กรณี โดยเฉพาะที่มันกระทบคนอื่นชัดเจน การขอโทษควรจะตามมาด้วย action ที่เป็นรูปธรรม
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น เสนอตัวไปช่วยแก้ไขสิ่งที่เราทำพลาด ชดเชยความเสียหาย หรือให้คำมั่นว่าจะไม่ทำอีก
อ๋อ ครับ
การกระทำพวกนี้แหละค่ะ ที่จะช่วยยืนยันว่าเราขอโทษจริง ๆ นะ แล้วการเยียวยามันก็จะสมบูรณ์ขึ้น
ชัดเจนเลยครับ โอเค ไปต่อวลีที่ สาม You can do it
คุณทำได้
คำให้กำลังใจสุดคลาสสิกเลยเนี่ย
ค่ะ
คุณเดวูสมองว่าคำพูดง่ายๆ แบบนี้แหละ บางทีอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครไปเลยก็ได้นะ โดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
แล้วคนที่ชอบพูดให้พลังบวกแบบนี้กับคนอื่นบ่อยๆ ก็มักจะเป็นคนที่มีพลังใจดีๆ เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ด้วยอ่ะ
พลังของคำนี้มันอยู่ที่การมองเห็นศักยภาพในตัวคนอื่นนะคะ
อ๋อ
เวลาเราท้อๆหรือไม่มั่นใจ การมีใครสักคนมาบอกด้วยความเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ มันเหมือนจุดไฟความหวังขึ้นมาใหม่เลยอะ
ครับผม
บางทีเราต้องการแค่นี้แหละ แรงผลักเล็กๆเนี่ย เพื่อให้ข้ามอุปสรรคไปได้
แต่ก็มีเหมือนกันนะ ที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าคำว่าคุณทำได้มันกว้างไปหน่อย
อ่า ใช่ค่ะ
หรือถ้าพูดบ่อยๆ มันอาจจะดูไม่ค่อยจริงใจ มีวิธีพูดให้มันเจาะจงกว่านี้ไหมครับ ให้มันได้ผลมากขึ้น
มีแน่นอนค่ะ แทนที่จะพูดคุณทำได้ลอยๆ เนาะ ลองเจาะจงลงไปอีกนิด
เช่นยังไงครับ
เช่น พี่เห็นเราพยายามกับโปรเจกต์นี้มาตลอด พี่เชื่อว่าเรา present ได้ดีแน่ๆ
อ๋อ
หรือเรื่องนี้อาจจะยากนะ แต่จากที่พี่เห็นความสามารถเราตอนทำเรื่องนี้ พี่มั่นใจว่าเราผ่านไปได้
ครับผม
การใส่รายละเอียดหรืออ้างอิงสิ่งที่เคยเห็น มันทำให้คำให้กำลังใจดูน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลยค่ะ สัมผัสได้ว่า เออ เขาใส่ใจเราจริง ๆ นะ
เป็นเทคนิคที่ดีเลยครับทำให้คำพูดมันมีน้ำหนักขึ้นจริง ๆ
ค่ะ
ต่อเนื่องไปวลีที่ สี่ ซึ่งคล้ายๆกัน แต่คุณเดวอสบอกว่าลึกซึ้งกว่า คือ I believe in you
ฉันเชื่อในตัวคุณ
ใช่ครับ เขาอธิบายว่าคำนี้มันไปไกลกว่าแค่ให้กำลังใจเฉพาะหน้า
อืม
แต่มันคือการแสดงศรัทธาในตัวตนในศักยภาพระยะยาวของคนนั้นเลย
โห ลึกซึ้ง
โดยเฉพาะในทีมหรือในครอบครัว การได้ยินคำนี้จากคนสำคัญเนี่ย มันสร้างพลังขับเคลื่อนมหาศาลเลยนะ ให้คนอยากพัฒนาตัวเองให้สมกับที่เขาเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ มันมีความต่างทางอารมณ์อยู่นะคะ คุณทำได้ you can do it มันมักจะโยงกับความสามารถในการทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ แต่ฉันเชื่อในตัวคุณ I believe in you มันสื่อถึงความเชื่อมั่นในคุณค่าในแก่นแท้ หรือในศักยภาพรวมๆของคนคนนั้นเลย
อ๋อ
มันให้ความรู้สึกมั่นคง เป็นการยอมรับที่ลึกซึ้งกว่า สร้างความผูกพัน ความภักดีได้มากเลยค่ะ
การแสดงความเชื่อมั่นแบบนี้ มันสำคัญแค่ไหนครับ ในบทบาทผู้นำหรือพ่อแม่
โอ้โห สำคัญมากค่ะ ในฐานะผู้นำการแสดงความเชื่อมั่นในลูกน้อง ไม่ใช่แค่ชมตอนทำสำเร็จนะ
ครับ
แต่คือการมอบหมายงานที่ท้าทายแล้วสื่อสารว่า ผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่ มันคือการลงทุนในตัวคน
สร้างคนรุ่นต่อไป
ใช่ค่ะ ส่วนพ่อแม่ การบอกลูกว่า แม่เชื่อในตัวหนูนะ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง มันสร้างฐานที่มั่นคงทางอารมณ์ให้เด็ก
ให้เขากล้าลองผิดลองถูก
ถูกต้องค่ะ กล้าโต เพราะรู้ว่ามีคนเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่เสมอ
ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ มาถึงวลีที่ ห้า thank you ขอบคุณ
คำง่ายๆ แต่ตรงพลัง
ใช่ครับ ใช้กันทุกวัน แต่คุณเดวอสยกให้คำนี้เป็นคำที่ทรงพลังที่สุดคำหนึ่งเลยนะ ในโลกความสัมพันธ์
ค่ะ
เขาบอกว่าคนที่พูดขอบคุณบ่อยๆ สม่ำเสมอ จะเหมือนแม่เหล็กเลย ดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆ เข้ามาหา
มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ กับการสร้างวัฒนธรรมแห่งความกตัญญู
Culture of gratitude
อ๋อ ค่ะ
ไม่ว่าจะที่ทำงานหรือที่บ้าน การขอบคุณไม่ใช่แค่มารยาทนะ แต่มันคือการรับรู้การยอมรับในคุณค่าสิ่งที่คนอื่นทำให้เรา
ทำให้คนทำดีรู้สึกดี
ใช่ค่ะ มีกำลังใจทำต่อ แล้วบรรยากาศมันก็จะดีขึ้น อบอุ่น น่าอยู่ ส่งเสริมกัน
แล้วถ้าเราอยากขอบคุณให้มันทรงพลังกว่าแค่พูดขอบคุณครับค่ะเฉยๆแล้วครับ
ทำยังไงดี
ลองเพิ่มความเฉพาะเจาะจงเข้าไปค่ะ
ยังไงครับ
แทนที่จะพูดแค่ขอบคุณ อาจจะพูดว่า ขอบคุณมากนะที่ช่วยตรวจรายงานให้เมื่อวานมันช่วยพี่ได้เยอะเลยจริง
อ๋อ ระบุไปเลยว่าขอบคุณเรื่องอะไร
ๆ ใช่ค่ะ หรือขอบคุณสำหรับไอเดียในที่ประชุมนะคะ เป็นมุมที่คิดไม่ถึงเลย การบอกว่าขอบคุณเรื่องอะไร แล้วมันดียังไงเนี่ยทำให้คนรับรู้สึกได้ถึงความจริงใจ
รู้ว่าสิ่งที่ทำมันมีค่าจริง
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้การแสดงความขอบคุณผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยได้นะ
ๆ เช่น การเขียนโน้ต
ใช่ค่ะ เขียนโน้ต หรือให้ของขวัญเล็กๆ น้อยๆ มันช่วยเสริมพลังคำขอบคุณได้เหมือนกัน
เยี่ยมเลยครับ เอาไปใช้ได้ง่ายด้วย ต่อไปวลีที่ หก I need you ฉันต้องการคุณ
คำนี้ฟังดูแปลกๆ นิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ตอนแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะ มันดูแสดงความอ่อนแอไปหรือเปล่า
ค่ะ
แต่คุณเดวอสกลับมองว่าคำนี้เป็นการแสดงความอ่อนโยน
อ๋อ
และการให้คุณค่ากับอีกฝ่ายอย่างสูงเลย โดยเฉพาะในทีม ในธุรกิจ หรือครอบครัว การบอกว่าเราต้องการใครสักคนเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย
มีบทบาทสำคัญ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ฟันเฟืองตัวหนึ่งที่แบบ จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้
มุมมองนี้น่าสนใจนะคะ มันคือการยอมรับในการพึ่งพาอาศัยกัน interdependence ซึ่งมันคือความจริงในทุกความสัมพันธ์ทุกองค์กรเลย
ไม่มีใครทำทุกอย่างเองได้
ใช่ค่ะ ไม่มีใครเก่งพอจะทำทุกอย่างได้คนเดียว การกล้าพูดว่าฉันต้องการคุณหรือทีมเราต้องการความสามารถของคุณในเรื่องนี้ มันคือการทลายอีโก้
ให้เกียรติเขา
ใช่ค่ะ ให้เกียรติในบทบาท ความเชี่ยวชาญหรือคุณค่าที่เขาเอามาสู่ทีมหรือความสัมพันธ์นั้น
แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ การพูดคำนี้ตรงๆ มันเสี่ยงไหมที่จะถูกมองว่าอ่อนแอ หรือพึ่งคนอื่นมากไป
อ๋อ
โดยเฉพาะในวัฒนธรรมที่เน้นแบบต้องเก่งด้วยตัวเอง
มีความเป็นไปได้ค่ะ บริบทวัฒนธรรมมีผลมาก
ครับ
ในบางที่การแสดงความต้องการพึ่งพาอาจจะถูกมองไม่ดี ดังนั้นการสื่อสารอาจจะต้องปรับหน่อย
ปรับยังไงครับ
แทนที่จะพูดฉันต้องการคุณตรงๆ อาจจะเปลี่ยนเป็นผมเชื่อว่าประสบการณ์ของคุณในเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับโปรเจกต์เราอย่างมาก
อ๋อ เน้นที่ประโยชน์ต่องาน
ใช่ค่ะ หรือเราคงทำงานนี้ให้สำเร็จยากถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากคุณ เป็นการสื่อถึงความสำคัญของเขา โดยเน้นไปที่ความสามารถ การทำงานร่วมกัน
อืม ฟังดูเป็นมืออาชีพขึ้น
ค่ะ อาจจะได้รับการยอมรับมากกว่าในบางบริบท
เป็นการปรับใช้ที่ฉลาดมากครับ ต้องดูบริบทจริงๆ
ใช่ค่ะ
มาถึงวลีที่ เจ็ด I respect you ฉันเคารพคุณ
คำนี้สำคัญมาก
คุณดิวอสชี้ว่าการให้เกียรติกันเนี่ย คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย ของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนทุกรูปแบบ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คู่รัก หรือเพื่อนร่วมงาน
ใช่ครับ การพูดคำนี้ออกมาจากใจจริง ๆ สามารถสร้างความไว้วางใจ ความรู้สึกอยากร่วมมือได้ทันทีเลย
ความเคารพเป็นพื้นฐานจริง ๆ ค่ะ เพราะมันคือการยอมรับในคุณค่าเป็นมนุษย์ของอีกฝ่าย
โดยไม่ต้องเห็นด้วยกับเขาทุกเรื่องก็ได้
ถูกต้องค่ะ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยทุกอย่าง แต่เรายอมรับในตัวตนเขา การแสดงความเคารพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฟังอย่างตั้งใจ
ครับ
การให้เกียรติความคิดที่ต่าง หรือการชมในความสามารถ มันสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยทางใจ psychological safety
ให้ทุกคนกล้าเป็นตัวเอง
ใช่ค่ะ กล้าแสดงความเห็น กล้าที่จะร่วมมือกันเต็มที่
แล้วความเคารพนี่มันต้องแสดงออกผ่านคำพูดเสมอไปไหมครับ หรือว่าการกระทำสำคัญกว่า
ทั้งสองอย่างเลยค่ะสำคัญและต้องไปด้วยกัน
อ๋อครับ
คำพูดว่าฉันเคารพคุณ ถ้าไม่มีการกระทำที่สอดคล้องกันมันก็ไม่มีความหมาย
จริงครับ
ในทางกลับกันการกระทำที่แสดงความเคารพ เช่น ตรงต่อเวลา ฟังโดยไม่ตัดสิน ให้เครดิตเมื่อควรให้
อืม
แม้ไม่ได้พูดคำว่าเคารพตรงๆ ก็สื่อความรู้สึกนั้นได้ แต่ว่า
แต่ว่า
การกล้าพูดคำว่าฉันเคารพคุณ ในจังหวะที่เหมาะสม เช่น หลังจากการถกเถียงกันแบบเปิดอก แต่ยังให้เกียรติกันอยู่
ครับผม
หรือตอนที่อยากชื่นชมในหลักการหรือความสามารถของใครจริง ๆ จังๆ มันก็สร้างผลกระทบที่ลึกซึ้งน่าจดจำได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ ต้องทั้งพูดและทำจริงๆ
ค่ะ
มาถึงวลีที่ แปด maybe you're right คุณอาจจะถูก
วลีลดความขัดแย้ง
ใช่เลยครับ ดูเป็นเครื่องมือที่ดีมาก คุณดีวอสมองว่าการเปิดใจฟังแล้วยอมรับว่ามุมมองคนอื่นอาจจะถูกเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้เราดูโง่ลงเลยนะ แต่กลับเป็นการแสดงวุฒิภาวะ
อืม
และก็ช่วยเพิ่มปัญญาให้เราด้วยซ้ำเป็นคำพูดที่ช่วยลดอุณหภูมิการเถียงลงได้เยอะ
ค่ะ เปลี่ยนสนามรบให้เป็นพื้นที่เรียนรู้
ใช่ครับ เปลี่ยนเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกัน
วลีนี้ทรงพลังเพราะมันโยงกับความถ่อมตนทางปัญญา intellectual humility
อ๋อ ความถ่อมตน
ค่ะ แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจ empathy ด้วย การยอมรับว่า เออ จริงของคุณแฮะ หรือมุมนี้น่าสนใจต้องกลับไปคิดดูใหม่
ครับผม
มันเปิดประตูให้เราได้เห็นความเป็นไปได้อื่น ๆ นอกเหนือจากความคิดเดิม ลดอคติที่เราอาจจะมีโดยไม่รู้ตัว
อืม
และบ่อยครั้งก็นำไปสู่ทางออกหรือความเข้าใจใหม่ ๆ ที่ดีกว่าเดิมที่เราคิดคนเดียวไม่ถึง
แต่ถ้าเราใช้คำว่า คุณอาจจะถูกบ่อยๆ เพื่อเลี่ยงการแสดงจุดยืนตัวเองเหรอครับ มันจะกลายเป็นปัญหาไหม
ก็เป็นไปได้ค่ะ ถ้าใช้แค่เพื่อหนีการเผชิญหน้า
ไม่กล้าแสดงความเห็นต่าง
ใช่ค่ะ ไม่กล้าแสดงความเห็นต่างจริง ๆ มันก็อาจจะทำให้ดูเหมือนไม่มีจุดยืน หรือไม่จริงใจได้
ครับ
สิ่งสำคัญคือเราใช้คำนี้เมื่อเรารู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ คือฟังแล้ว เออมันมีเหตุผลน่าฟังนะ หรือมีบางส่วนที่เราเห็นด้วย หรืออยากจะขอเวลาไปคิดดูก่อน
ไม่ใช่ใช้เป็นเกราะเฉย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ใช้เป็นเกราะเพื่อหนีความขัดแย้ง การสื่อสารที่ดีมันต้องสมดุลกันระหว่างเปิดรับฟังคนอื่น กับกล้าแสดงจุดยืนตัวเองอย่างเหมาะสม
สมดุลคือคำตอบอีกแล้วนะครับ
ค่ะสำคัญมาก
มาถึงวลีรองสุดท้าย วลีที่ เก้า please forgive me โปรดยกโทษให้ฉัน
คำนี้ต่างจาก I'm sorry ยังไงคะ
คุณดีวอสอธิบายว่ามันลึกซึ้งกว่าขอโทษครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ยอมรับผิดนะ แต่มันคือการร้องขอการฟื้นฟูความสัมพันธ์
อ๋อ ขอคืนดี
ใช่ครับ ที่อาจจะเสียหายไปแล้ว เป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน ความสำนึกผิดจากใจจริงที่ต้องการการให้อภัยจากอีกฝ่าย เพื่อจะเดินหน้าต่อด้วยกันได้
ใช่ค่ะ มีความต่างทางอารมณ์และเป้าหมายชัดเจนเลย การขอโทษ I'm sorry คือแสดงความเสียใจกับการกระทำที่ผิดไป
ครับ
แต่การขอการให้อภัย please forgive me คือการยอมรับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ และเป็นการร้องขอการปลดเปลื้องภาระทางใจจากอีกฝ่าย
อืม
มันแสดงถึงความเปราะบาง ความปรารถนาที่จะซ่อมความสัมพันธ์จริง ๆ ซึ่งอาจต้องใช้ความกล้ามากกว่าแค่พูดขอโทษ
การขอการให้อภัยแบบนี้มันจำเป็นต้องได้รับการตอบรับเสมอไปไหมครับ หรือแค่เรากล้าพูดออกไปก็มีความหมายแล้ว
ในทางอุดมคติ การได้รับการให้อภัยย่อมดีที่สุดค่ะ มันปิดฉากความขัดแย้ง เยียวยาความสัมพันธ์ได้
แต่ในชีวิตจริง
ใช่ค่ะ ในชีวิตจริงเราควบคุมการตอบสนองของอีกฝ่ายไม่ได้ บางทีแผลมันอาจจะลึกไป หรือเขาต้องการเวลามากกว่านี้
ครับ
แต่ยังไงก็ตาม การที่เรากล้าพูดโปรดยกโทษให้ฉัน ด้วยความจริงใจเนี่ย มันก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบ ความสำนึกผิดสูงสุดจากฝั่งเราแล้ว
อืม
ซึ่งแม้จะไม่ได้รับการให้อภัยทันที แต่มันก็เป็นก้าวสำคัญในการเริ่มกระบวนการเยียวยา อาจจะเปิดทางให้คืนดีกันในอนาคตได้
ที่สำคัญคือมันปลดปล่อยตัวเราเองด้วย
ใช่ค่ะ ปลดปล่อยเราจากความรู้สึกผิดที่แบกไว้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ และสุดท้ายวลีที่ สิบ I love you
ฉันรักคุณ
คำที่ดูเหมือนจะใช้ได้ในบริบทจำกัดมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ ดูส่วนตัวมาก
แต่คุณเดวอสขยายความหมายคำนี้ให้กว้างออกไปครับ ไม่ใช่แค่รักแบบโรแมนติก
อ๋อ
แต่หมายถึงความรักแบบเพื่อนมนุษย์ ความปรารถนาดี ความห่วงใย การยอมรับในตัวตน การเห็นคุณค่าในกันและกัน
ความเมตตากรุณาอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ เขาเชื่อว่าความรู้สึกและการแสดงออกถึงความรักในความหมายกว้างๆนี้แหละ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเชื่อมโยงหัวใจคน สร้างความอบอุ่นเติมเต็มความหมายให้ชีวิต
ถูกต้องค่ะ นี่คือความรักในแบบที่เรียกว่าอากาเปในภาษากรีก หรือความปรารถนาดีอย่างไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างชุมชน ครอบครัว หรือทีมที่แข็งแกร่ง
ครับ
การแสดงความห่วงใย ความใส่ใจ การสนับสนุนกัน แม้ไม่ได้ใช้คำว่ารักตรงๆ แต่มันก็สื่อถึงความรู้สึกพื้นฐานนี้ ซึ่งเป็นกาวใจที่ทรงพลังมาก
แต่การแสดงออกถึงความรักหรือความปรารถนาดีแบบนี้ในที่ทำงานเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ
มันจะดูเหมาะสมหรือครับทำได้จริงเหรอ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันข้ามเส้นความเป็นมืออาชีพไป
เป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลค่ะ แน่นอนว่าการแสดงออกต้องเหมาะสมกับบริบทและวัฒนธรรมองค์กรด้วย
ครับ
การพูดฉันรักคุณกับเพื่อนร่วมงานตรงๆ อาจจะไม่เหมาะในเกือบทุกกรณีเลย
ใช่ครับ คงแปลก
แต่ความรักในความหมายกว้างที่คุณเดวอสพูดถึง สามารถแสดงออกได้ผ่านการกระทำและคำพูดอื่น ๆ ที่เหมาะสมกว่า
ๆ เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น การชมผลงานอย่างจริงใจ การให้การสนับสนุนเมื่อเพื่อนร่วมงานลำบาก การรับฟังปัญหาด้วยความเห็นอกเห็นใจ
อืม
การสร้างบรรยากาศที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัย ได้รับการยอมรับ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการแสดงออกถึงความปรารถนาดี ความเคารพ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความรักในความหมายกว้าง
แล้วมันก็สร้างความผูกพันในทีมได้
ได้แน่นอนค่ะ สร้างความร่วมมือได้ดีด้วย
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ ว่ามันปรับใช้ได้จริง ทีนี้ถ้าเรามองภาพรวมทั้ง สิบ วลีนี้ มันทำงานเชื่อมโยงกันยังไงบ้างครับ
มันเหมือนเป็นชุดเครื่องมือครบชุดเลยนะคะสำหรับสร้างและรักษาความสัมพันธ์เชิงบวก
อ๋อ เป็นเซตเลย
ใช่ค่ะ จะเห็นว่ามีกลุ่มวลีที่เน้นการลดอีโก้สร้างความไว้วางใจ เช่น ฉันผิดเอง ขอโทษ ฉันต้องการคุณ โปรดยกโทษให้ฉัน
กลุ่มเปิดใจ
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ช่วยเปิดใจสร้างสะพานเชื่อมความรู้สึก แล้วก็มีกลุ่มที่เน้นการให้พลังเสริมสร้างศักยภาพ
คุณทำได้ ฉันเชื่อในตัวคุณ
ถูกต้องค่ะ กลุ่มนี้ช่วยดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคนอื่นออกมา นอกจากนั้นก็มีกลุ่มที่แสดงความรู้สึกพื้นฐานที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์
ขอบคุณ เคารพ รัก
ค่ะ คือขอบคุณ ฉันเคารพคุณ และฉันรักคุณ ในความหมายกว้างๆนะคะ วลีพวกนี้พอใช้ร่วมกันอย่างเหมาะสม จริงใจ มันจะสร้างวงจรของปฏิสัมพันธ์เชิงบวกที่แข็งแรงขึ้นเรื่อย
ตรงนี้แหละที่น่าสนใจจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ list คำพูดสวย ๆ นะครับ
ๆ ค่ะ
แต่เป็นระบบคิด เป็นเครื่องมือที่ส่งเสริมกันเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในการสื่อสาร สร้างสัมพันธ์
ใช่เลยค่ะ
สรุปแล้วสิ่งที่เราได้สำรวจกันอย่างละเอียดวันนี้ ก็คือแก่นความคิดจากหนังสือ ten Powerful Phrases for Positive People ของคุณ Rich DeVos
ค่ะ
ที่ยืนยันว่าคำพูดที่เราเลือกใช้เนี่ย มันมีพลังมหาศาลจริงๆ
อืม
ไม่ใช่แค่เปลี่ยนคนอื่นหรือสถานการณ์นะ แต่ยังส่งผลต่อตัวเราเอง บรรยากาศรอบตัวเราได้อย่างลึกซึ้งเลย
ใช่ค่ะ และบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่คุณ DeVos ทิ้งท้ายไว้ ซึ่งก็อยู่ในข้อมูลที่เรามีเหมือนกันก็คือคำพูดที่ดีไม่ได้เปลี่ยนแค่คนอื่น แต่มันเปลี่ยนตัวเราเองด้วย
โห ชอบประโยคนี้จัง
ค่ะ หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าเราท่องจำวลีได้ไหมนะ แต่อยู่ที่ว่าเราพูดมันออกมาจากใจจริงได้หรือเปล่า
ด้วยความเคารพ ความเห็นใจ
ค่ะ ความปรารถนาดีต่อคนอื่น ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนหัวใจของมนุษย์ที่คิดบวก และเห็นคุณค่าของผู้อื่นอย่างแท้จริง
เป็นข้อสรุปที่ทรงพลังมากครับ ชวนให้กลับไปคิดกับตัวเองจริง ๆ
ค่ะ
ทีนี้ก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะลองชวนให้ขบคิดต่อยอดกันดูสักนิดนะครับ
ได้เลยค่ะ
เอ่อ นอกเหนือจาก สิบ วลีที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มีคำพูดเรียบง่ายอื่น ๆ อีกไหมครับในชีวิตประจำวัน ที่เราอาจจะมองข้ามไป แต่จริง ๆ แล้วมันมีพลังซ่อนอยู่ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
อืมน่าคิดนะคะ
หรือลองจินตนาการดูเล่น ๆ ว่า ถ้าเราเลือกสักวลีหนึ่งจาก สิบ วลีนี้
ค่ะ
และลองเอาไปใช้แบบตั้งใจจริง ๆ จัง ๆ เลยในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ลองดูสักตั้ง
ใช่ครับ มันอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆ แต่มีความหมายในความสัมพันธ์ หรือในทีมของเราได้ยังไงบ้าง
น่าลองทำดูนะคะ
สำหรับการสำรวจแก่นความคิดในวันนี้ ก็คงต้องจบลงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ